สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่ตาพาแซบอีกตามเคยนะ วันนี้ก็ ตำถาดของเรานะคะ ทุกคนถาดเราไปเริ่มเทิมเลยเจ้าค่ะ วันนี้ตำถาดค่ะหนุนซะหน่อยค่ะแต่มันก็อยู่ไกลไปหน่อยนะไม่เป็นไรเนาะ ตำรวมตำถาดนะนมสดนะคะ ทุกคนนมสีชมพู นี่ก็มีผักน้อยแล้วก็ มีมะเขือเทศลูกเล็กๆนะทุกคนเจ้าค่ะ ผักแล้วก็เอามาเรียงสวยแบบนี้เฉยๆนะมันจะได้ไม่เกะกะพื้นที่ค่ะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับทุกคนเจ้าค่ะ ผักในสวนนะคะ ประดับประมีไว้เฉยๆ ตำถาดมาแบบสวยงามตามต้องเรื่องแล้วก็ไปทำสวนเพิ่งกลับมานะเรามากินตำถาดนะ เยอะมากพี่น้องเอาให้เบิงใกล้ๆจะได้เห็นคักๆค่ะนี่ค่ะ กินไม่หมดก็อย่าว่ากันนะคะเพราะเรามี กระเพาะเราเท่า กระมังเองค่ะ ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ตาด้วยนะคะทุกคนเจ้าค่ะขอซวยแล้วนะคะเหน็บก่อนค่ะไม่กินไม่ถนัด กินแล้วนะคะ ขอใช้มือนะคะขออนุญาตใช้มือนะคะ โอ้ยมีมะละกอมีผักชีมีอะไรด้วย มีผักกาดในสวน นี่ค่ะ แซ่บนัว มีไข่ต้มด้วย มะเขือเทศ มีหมึกมีกุ้ง มีถั่วพู มือซ้ายมือขวาเหมือนกันเนาะ มองพอมองเห็นนะทุกคนเจ้าข่าเนาะ แซ่บเวอร์ ตำถาดนมสด อร่อย ข้าวปุ้น ช่วงนี้มีดอกกับหมวกนะครับทุกคน ไข่ต้ม ลูกชิ้น เอามาเตอะ จะมาซ่อมมา ต้องเอียงข้างกินถึงจะเห็นชัดเขาบอก เส้นไม่ยาวพี่น้อง อร่อย แซ่บนัว กับนมสดสีชมพู หมึก เส้นมันขาด สงสัยต้มนานเกิน มะเขือเทศอร่อย ทำไมเปรี้ยว ต้องกินกับเกลือ ต้องกินกับพริกเกลือ ไม่ได้เอาช้อนมาพี่น้องเจ้าขา ก็เลยเอาส้อม ส้อม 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 หมดไปแล้วครึ่งถาด เส้นมันขาดทุกคน ลืมเอาส้อมมา ไม่อยากวิ่งเดี๋ยวขาดตอน หัวเป็นหัว กุ้งเป็นกุ้ง แซ่บเวอร์ อร่อย หมดไปแล้วครึ่งถาดพี่น้อง คงจะไม่ไหว เดี๋ยว คงจะอำลาพี่น้องไปก่อน ปากก็อยากอยู่นะ แต่ว่ามันยัดไม่เข้าพี่น้องเจ้าค่ะ ตาอยาก แต่มันรับ มันแน่น ตำถาดนมสด พี่น้องเจ้าค่ะ คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะ แล้วก็ช่วยสนับสนุนพี่ตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ พี่ตาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกคนนะคะ ทุกคนเจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ